อันนี้ฝั่งไทย เห็นวัดไทยไหม อ่าด้านหลังผมก็เป็นพม่า นั่นแหละเห็นเทือกเขานะพม่า เห็นตึกสูงๆอันนี้ก็คือคิงโรมันคาสิโน เนี่ยฮะ เขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำนะครับที่ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสามประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาที่เชียงแสน จังหวัดเชียงรายติดแม่น้ำโขงนะครับหลังโรงแรมฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็จะเป็น คิงโรมันของประเทศลาวนะครับฝั่งขวาผมอีตรงสามเหลี่ยมตรงนู้นก็จะเป็นพม่า ตรงนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ นะครับเขาได้ซื้อหลังคา มากั้นห้องโรงแรมชั้นบนทั้งหมดเลย นะครับวันนี้ก็สองปีกว่าแล้วครับไม่ได้มา ก็วันนี้ก็ได้มาดู นิดนึงนะฮะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเลย ครับ
ครับ อันนี้โรงแรม ถาด สี่แผ่นดินนะครับสามเหลี่ยมทองคำ นะครับได้สั่งผนัง ปิงปองมาทำ กั้นห้องโรงแรมทั้งหมด เนี่ยนะฮะ ใครมาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำก็ มานอน มาสัมผัสวัสดุผนัง ปิงปองได้เลยนะครับ เนี่ย กั้นทั้งผนังทั้งห้องได้หมดเลย เนี่ยครับ
เป็นผนังปิงปอง อันนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ ใช้ผนังปิงปองทั้งหมด นะฮะ
ดี ขึ้นแล้วนะ
โรงแรม
มาแล้วหลังปีต่อมาแล้ว
กาดสี่แผ่นดินนะครับ ใครอยากมาสัมผัส วัสดุผนังปิงปองก็เชิญได้เลยนะครับ อยู่ที่อำเภอ อำเภออย่างก็เถอะ
อำเภอเชียงแสน
อำเภอเชียงแสน จังหวัด
เชียงราย
เชียงรายนะครับ
ก็โรงแรมก็
เป็นไง ไอ เขาเอาผนังปิงปองมากั้นเนี่ย ดีขึ้นไหม
ค่ะดี
อ๋อ พี่น้องชาวเหนือชาวจังหวัดเชียงราย อยากจะรู้ว่าผนังปิงปองเป็นอย่างไรเนี่ยฮะมาดูได้ที่โรงแรมนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยออกมาก็เป็น แม่น้ำโขง ฝั่งนู้นก็เป็นคิงโรมัน ตึกสูงๆนู่นนะครับ